ยนประเทศจีนเหรอ
โอ้ อู้ภาษาจีนได้หมด
อู้ได้หมด
ติ้งโตเต้โตเตียวแหลวแหลว กี่คนเดียวเข้าใจ๋วะ
อ๋อ เดี๋ยว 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 อันเตียวแหลวแหลวนี่ฮะว่าบ่ใจ้จีนละ
หยังครับ
ฮะว่าไต
ไตจีนนะกะ
ฮะ ไตจีน
เออ ไตจีน
อ๋อ ไทย 12 เอ้ย จีน 12 ปันนา
แม่นนะ ถ้าเวลาไปอยากอู้นะ เปิ้นอันแป๋งกิ้วจะไงหรอ
เออ เออ เออ
ติ้งโตเต้โตเตียวแหลวแหลว กี่คนเดียวเข้าใจ๋วะ อะ
แปลตวย
แปลว่าถ้าเฮาจะกิ๋นกาแฟนะ เฮากวนแหลวๆ บางอันมันบ่กลมกะลอม
อ๋อ แปลว่าไอ้เหลานี่อู้ภาษาจีนได้หมด
อู้ภาษาจีนได้
ถ้าน้องถามภาษาจีนนี่ไอ้ตอบได้ก่อ
โอ้ ไปเดือดร้อนมันอย่าหา
ถาม น้องจะถามไปกำไทย
ไปกำไทย
แล้วไอ้อู้ไปภาษาจีน
คือไอ้อู้ไปภาษาจีน
เจ้า
โอ้ ได้กะ มีปัญหา
ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ครับ เอาแต่หมูแหวดนี่ก็ได้ มันจะได้เข้าใจ๋เนาะ
โอ้ เอาตี้เฮาหันกั๋นตึงวันนะอี่แม่เหย
ครับ
ถามไปตังเลิกตังเดิกนี่เปิ้นบ่ฮู้จัก
เออ แม่นนะ
เอาง่ายๆ แม่นนะ อี้ อย่างสมมุติว่า ถ้าเฮาหำถามใบหน้า
ใบหน้านี่กะ
เปิ้นจะว่าจะใดถ้าภาษาจีน
ถ้าใบหน้านี่เปิ้นฮ้องว่าใบโฮย
ฮะ
ภาษาจีนนี่นะ
ใบโฮย
ใบโฮย
อ๋อ ใบหน้านี่เปิ้นว่าใบโฮย
เจ้า
เส้นผม
เส้นผมนี่เปิ้นฮ้องเส้นโพย
รูดัง
ลู่โดย
หูปาก
หูโปย
อ๋อ เนี่ย มันได้แต๊อี่แม่ อี่แม่
ภาษาจีนเนอะ จ๋ำไว้
ภาษาจีนเนอะ มันออกเสียงหลวงไง
อ๋อ จีนแต้จิ๋ว
จีนแต้จิ๋วเอาใหม่
ครับ
เอาใหม่ เอาใหม่ เส้นผม
เส้นโพย
เดะ ใบหน้า
ใบโนย
ใบหู
ใบโฮย
หูปาก
หูโปย
หูดัง
หูโดย
แก่นต๋า
แก่นโตย
ลำคอ
ลำโคย เนี่ยก็เดี๋ยวชูไปถามอย่างอั้นค่ะ
โห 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 ภาษาจีนอย่างบ่ม่วนก้อย มันถามลำคอ มาบอกลำโคย
ว่าขอ